เรียกยอดเธอแล้วสองนายมาพบได้ปลาเราไปรู้ความตามทวนที
น้องได้อยากพี่มานะกระนี น้องคนดีแก้วตา หรือน้องอยากพี่มาตุลาใด
ใช่ไอ้หมอ
แม่มึงได้กับเครื่องเลื่อยเหรอ คนปรีได้ไรติดเสียงแรงว่าต่อรถตกหลัก บ้าพ้นแล้วหรือเปลือหลัก
ไม่ได้ทำปลือควรกินตุ้นเสียงไม่ดี
ไปน้อย
ปนลงมาในโจ ปนไปในโจอย่างแม่
แต่ใจไม่เลี้ยวก็ว่าวัดหน้าปลือ
กูเห็นไปหน้าปลือว่าทำใจเลี้ยวควรไปเห็นไปประชาธิปัตย์เขาเขียนว่าเดินหน้าต่อไปปรุงกูพ้นหน้าวี มันไปนั่งอยู่หนู ไอ้นี่พอไปถึงไม่ตีนั่งกับใครเลี้ยวลบมา พอเลี้ยวลบมาถึงในวัดโบยกเวทีตั้งเวทีได้ออกเสาแล้วทำตายผู้ด้านนั้นไปเห็นไปเพื่อเตยคิดใหม่ทำไมเรือลาว กลึงกืนกับจ้องผักนี้เต็มควรอยู่กับกู ฮ่าลำบาก ให้รวยทำปลือนี่เห็นดีมือจังหวัดเจียงดีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าป่าไปเครื่องดื่มมาแล้ว ก็ให้เจ้าป่ามีความสุขนะครับนาย และท่านได้ให้ของกินเครื่องดื่มจะรับมาด้วย อัน วันนี้น้องปากกาแก้วนี่เป็นลูกเลี้ยงของราชา ใจน้องได้ แม่น้องนั้นไปไหนได้แล้ว
ก็แม่ทำผิดกฎบนทินบานไง องค์ราชาก็เลยเนรเทศเราจากดินแดนนี้เข้าใจไหม
หลวงพี่ได้เลยนะกูแหละ
น้องอยากผีมาตุลาได้ไหมจับ
ฉันอยากมาบอกให้พี่บองลากับพี่สมอทราบไง ฉันวางแผนการเพื่อจะฆ่าองค์ราชินีเมืองนี้และราชธิดา จันทิมาพร พวกมันตายจากโลกนี้ไปวันไหนฉันจะเป็นสีตะไคร้เด็ดพ่อ ฉันได้เป็นองค์ราชินีเข้าใจไหม
อ๋อนี่ใจน้องตั้ม
ใช่ ต่อไปถ้าฉันได้เป็นราชินีพี่บองหลาได้เป็นนายก
ร้อยว่าป้า กูเป็นนายกเองเลยโยบายหมด
นี่ ในคุณลองเล่นนโยบายที่ สวัสดีครับท่านนายกบองหลา
ว่าไงครับท่านรองหม้อ
แล่กูเป็นบ้ารายเลยแหละ ผมไม่ได้เป็นท่านรองหรอกครับ
แล้วคุณเป็นอะไรครับ
ผมเป็นนักข่าวครับ
อ๋อนักข่าว
ครับ
มาจากช่องไหนครับ
ช่องคลอดนะ
ร้อยไหนก็จากเก้านะ
ท่านนายกครับ
ครับ
ผมจะสัมภาษณ์ในฐานะผมว่าเป็นประชาชนนะท่านได้เป็นนายก ท่านจะสังกัดพรรคไหนครับ
พักผ่อนนอนหลับครับ
เจอพรรคคณะเหลือกแล้วก็ ไม่ทำพรีได้เลย นโยบายของท่านคือมีนโยบายอะไรบ้าง
แล้วแต่คุณจะบอกมาเลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอะไรที่มันหนักหนาอยู่
คือตอนนี้ปัญหาความแตกแยก คนไทยไม่ค่อยสามัคคี คนไทยไม่หันหน้าเข้าหากัน ท่านจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน
รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถวครับ เวลาไปไหนจะได้นั่งหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าออกนอกกันที่ล้อมันกินหน้าแข้งเลยนะครับ ครับครับ
ร้อยนโยบายนายกบองลา
ผมประชุมในสภาโพลงแล้ว
ท่านนายกครับ
ครับ
ตอนนี้หมูขึ้นครับ ถ้าท่านเป็นนายกท่านจะทำไงให้ปัญหาเรื่องนี้คลี่คลาย ท่านจะทำยังไงอยากให้หมูขึ้น
อ๋อทำข้อไปสูงครับ ดับอิฐให้พ้นหัวรับรองว่าหัวก็ไม่ขึ้นครับครับครับ
ร้อยนโยบายเขา ท่านนายกตอนนี้กุ้งก็ขึ้น
ท่านรู้ได้ไงครับ
ถ้ากุ้งไม่ขึ้นไม่พ้นลูกเขือไปมากขนาดนี้
อ๋อเหรอครับ
ราคาข้าวของในท้องตลาดแพงหูจีเลย ท่านนายก
ครับ
ท่านได้เป็นนายกท่านช่วยทำหน่อยนะบริหารหน่อย ไข่ตอนนี้แพงครับฟองละ 3-4 บาท 5 บาท
ถ้าผมเป็นนายกไข่เหลือฟองละบาท
ไข่ไก่เลยครับ
ไข่มดแดงครับ
อดกันตายโหงชาติกู ความบ้า แกงปีนโยบายเขาเรื่องนั้น กับเป็นปนันกับเพื่อนดินตาตายโหง
พี่บองหลาไม่กลัวคนนินทาเลยคะ
ไม่กลัวหรอกคนนินทานี่ก็นินทามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด
จริงเหรอพี่
ครับนี่เราเล่นหนังแรกๆกันมาเพื่อนนินทาตาย เล่นหนังแรกๆเพื่อนว่าไม่ใช่เล่นเป็นหนัง มาดังไม่นั่งตาบอดนึก พอดังก็ตึงหายมันดังได้กับตาบอดใช่ไม่ไหวได้มันก็แล้ว แต่ไม่ดีน้อยกัน
เด้อ
พี่บองหลามีเรื่องคนนินทาไม่กลัว
ไม่กลัวคนนินทานี่มันนินทาได้คุยกันนั่นกับพระพุทธรูปเพื่อนอย่างเตติง มันไม่มีอะไรแน่นอนสมัยโบราณกูเล่าให้ฟังสักเรื่องมึงลองตั้งใจฟัง
จอย
เรื่องคนนินทาคนไม่จบสิ้น
ฟันเปลือ
เขาว่าที่วัดแห่งหนึ่ง มีพระองค์หนึ่งไปบวชอยู่ เดืออายุที่ประมาณ21 ปี
เจ้านักแต่ไปบวช
ลาพ่อไปบวชเรียนวิชาเราเรียนพอรู้1 พรรษาลาสิกขาบท กันนี้พอมารู้ว่าลูกครบวันสึกแล้วพอกระจากบ้านเคมาแกลบ
ไปน้อย
ไปวัดไปรับลูก
พันเพื่อลาวมาเกรบ
มาแกลบตัวเล็กๆกัน ไปถึงกับไอ้ลูกขึ้นหนังลังมาลาเจ้าอาวาสแล้วก็พอเดินตามลูกมา ไม่ทันออกจากวัดคนนินทาทันทีคนนั้นว่าแล่แล่แล่ไอ้บ่าวนั้นเพิ่งสึกแต่ไม่รู้วันเลยพุทธ พอมันเก้ตายเดี๋ยวให้พอมันเดินมันเก้มาใบเนี่ยคุณไม่รู้กตัญญู แค่นี้ไม่เตะจำปลื้อพอว่าพอขึ้นเก้กันได้ลูกเอ้ยยายเปิ่นว่าลูกเบ้าเดินนะลูกไปตอนหนึ่งเราคุณนั้นว่าแลแก้นู้มาลูกวันมั่งไม่แก้จะปลบเราลูกเพิ่งซึกให้ลูกเดิน มันเก้มาเอง นานเด้ออันนี้พอไม่รู้จำปลื้อพอว่ามานะลูกเก้กันว่ากูกับเก้มึงกับเก้พอกับลูกกันอ่านเด้อ เก้ไปตอนหนึ่งแล้วคนนินทาเราคนนั้นว่าแลแกนู้ก็ไม่แจกกวันแกปลบเรา ไอ้นู้ก็เพิ่งซึกปลบเรามารู้วันไม่มาตัวเต่าแต่เก้เปรียบปลื้อกันตั้งสองคน ทรมานสัตว์ พอกับลูกกันว่าเก้ก็ไม่ได้เหลืองเนี่ยลงจากหลังมา เดินจูมาไปลูกก็ไม่เก้พอก็ไม่เก้ ไปตอนตั้งคนนั้นตัดยางอยู่กลางวัดคนนั้นว่าแล่ๆกูนี่กูว่าไม่บาก็ต้องการรุ่นพอกับลูกนี่กันยังมาแล้วไม่เก้มันจะเดินจูพี่อยู่กูว่าต้องมา เห็นนี้ไม่เตะตำปลื้อ เก้ก็ไม่ดีไม่เก้ก็ไม่ดี พอกับลูกกูนั้นไม่เตะตำปลื้อแล้วโกรธสุดๆเก้ก็ไม่ดีไม่เก้ก็ไม่ดีแกตัดสินใจใกล้มา
พ้นปรากฏ
ติดร่าง
ซอย
ไล่พันเม็ดหนูจับได้รถใหญ่ กว้างกันแกลุงกูรูปรีได้เลย แกตายพ้นกว้าง
พี่บองหลานี่แกเก่งหลายอย่างนะ
มาเป็นไรสิ่งไอ้ปีนี้ แต่เล็กเป็นนักมวย
บองหลานี่เลยจ๊ะ
อันในองค์ตองกับน้องซึก ต่อยตีได้นาตีนั้น
พี่บองหลาเนี่ยนะ
แต่ใจมึงได้หยุดแต่ละบองล่ามวย
ไอ้อันกูบูเรื่องกูหยุดเดี๋ยวก่อน
จอย
ต่อยไฟทุตายไอ้ปอนก็นี่ไปต่อยมวยปอแกไปจำน้ำสวนไอ้น้องไปเรียนหนังสือตีบ ตึงปอแกจ้างว่าบอกล่ามึงต่อยไอ้หนาลูกนายได้เอาชวนกลับมาแล้ว ได้ชวนกลับมาในกูรับปากก็พอเลยขึ้นไปยกแรกกาวไว้นัดแม่งควายหนาบืนจัดแต่กูไปต่อยแต่กูไป กูไม่ได้ทำไรมันเลยมันติดอยู่กับบอกกู
จอย
กูไม่โทษ
อ๋อ
นี่กูลงมายกจ้องยกจ้องขึ้นรับไปแล้วกูต่อยเปลี่ยวไว้ละบึนกูต้องประกาศกูลืมตัวกูวิ่งลงพ้น
ชอบว่าเพื่อ
กูต้องว่าตอนนี้ควายแดงนายบองหลาได้สวนกลับไปแล้วกูวิ่งลงมากอดพอว่าพอสมหวังแล้วได้สวนลบแล้วพอไม่ต้องไปได้แล้วแม่มันก็จะแปรพล
ของคุณการบุญไม่ตีแรงปลือกัน
ไม่รู้จำปลื้อดีคุณกันพอบ้าก็แล้ว ไอ้นี่เดี๋ยวพึ่งอยากละเอียด อันนี้ลงไว้การดุมจากไปแล้ว
โอกาสนี้พี่บองหลา
ครับ
ฉันจะเดินทางไปช้อปปิ้งหน่อยนะ
ที่ไปเที่ยวครับ
ใช่ ถ้าใครมาถามเรื่องข่าวองค์ราชินีบอกว่าไม่รู้คำเดียว จำคำว่าไม่รู้และชีวิตจะมีความสุข ตามใจอะไรก็ตามแต่บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
ได้
กินข้าวไหมบองล่า
ไม่รู้
เสือตรงต้นหน้าตีกันนะ บองล่ากินข้าวไหม
ไม่รู้
ไปบ้านไหมหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวการติดกัวปั้นตัวไหน
ไม่รู้
ได้เปรียบ ให้ต่อดอย
ว่าไม่รู้
ว่ายืมเหล่าเบิ้ลงอไหม
อ๋อเนี่ย แต่
ไม่รู้เหล่า
ไม่รู้เปรียบกันทุนกันเลย
พี่มองนะ
ครับ
ถ้าใครมาถามว่าฉันอยู่ไหมบอกว่าฉันไม่อยู่นะ เข้าใจไหม ใครมาถามมาว่าฉันอยู่ไหมบอกว่าฉันไม่อยู่
ไอ้บอกว่าน้องประกาศแก้วไม่อยู่
ใช่ฉันลาก่อนไปเที่ยวก่อนจะได้เป็นราชินีวันไหนเด้อพี่ไอ้พี่จะมีความสุขลาแล้วค่ะ
เว้ยเจ้าเรินเจ้าเริน
ว้าว
ก็โยมังโง่
ไม่คน
ไม่คนเออ
ว้าว
ทำไรอยู่เล่า
ลับ ใช่ไอ้หมอ
รับแต่มึงแรงตำปลีดเลยแล้วกันแล้ว
อย่ากูไม่แรกมันดับรัวกูรับปากแล้ว
ไม่คนเออ
โอ้
ใช่ ใช่ นี่คนอะไรก็มาเฮ้ย มาใบตาเดินนึกว่า ใช่ เปิดตุตี เปิดตุตี เปิดตุตีบอกว่าชิคกี้พายแอกนาเจนเปิดตุตี
จ้างกรีดได้ปืนตูตี
เปิดตุตี
ไม่เปิด
ใช่ไม่เปิดอ่ะ
ตู้จะได้ปิด
ไปยืนแลหน้าต่างอยู่กูอ่ะ เลย ลง สวัสดีกับเจ้าเรือน เจ้าเรือนไหมอันนี้
อันนี้เจ้าเรือน
อ๋อ ต้นเจอก้อยอะครับ
ฮะ
ว่าต้นนั้นเจอก้อย
ไอ้ร้อย
ผมตามว่าต้นเจอก้อย
แล้วก็เจอกู
เออเจอไร
ตามไอ้โต๊ะหรือบอกโต๊ะกับกู
เจอไรวะ
ผมเจอแต่เจอบองล่ากับโอ้
ก็ไม่อันนั้นวะ
เม็ดปีดแหล่ปีดเออ
จือบองล่า
อันนี้
พอจือเพื่อ
จุนจุน
แม่
ปากบุก
คนพี่ได้สักคุณหูตั้งเป็น แล้วน้องเบาจนบายดีเออ
ไก่น้องเบาผม
ดินเอานะ อยู่ป่ายางเราใบนะ กูป้าปุยไก่หมุกแวกิ้งไก่หมุกเรือแวกิ้งแวใจก่อนจับจอกู อ่าน วังวังมังหัวเธอนะคุยกาจ้ะ นี่ผมมาประกาศก้าว
อันนี้
กับ
ร้อยนะก็ทานวังมือ
กับ
ปกพื้นเรียบร้อยนะจำอยู่ในวังนี้
โยกคนมีด
ไม่กลัว
กลัวเรากูยกอยู่ในร่องใจ แต่กูออก
ชอบใจลูกขี้จันหมูยก นี่กับกูอยู่มันลิ้น อายุคนมีดกับร้อยก็วื้อปกปืนเรียบร้อยนะนี่ยิงเลยจังนาที ยิงกับร้อยปืนจะมีลูก ให้ลูกไปน้อยลูกก็ไม่ลบเหลือกับแม่มัน ก็การเลี้ยงกูนี่ตอนแต่เราก็ไม่รอดยกลูกมากูแลกลูกปืนนี่ ไม่แลกลูกมึงจีนะ อันนี้ปืนไม่ลูกถึงยังลูกก็ยิงไม่ได้นะ ใช่ยิงกับร้อยหัวจังตัดรูปก็ตัดได้ติดกับพวกบ้าอยู่แล้ว ไม่ใจวิ่งได้กู มันเตรียมตัดมาไม่จะเอาได้วิ่งตีปืนนี้ แต่ว่าก็อยากตายกันตรงนู้นกูต้องนอนลงยิง แล้วคนที่อยากตายในตรงบอกปืนกูลำบากเว้ย แบ่งอีตายอุ้มแต่ยิงไม่ได้มึงควันกับปลาในตองมาเตรียมบอกล่าควันปิดเรือของกูกันติดอยู่ เหมือนกันแล้วของมัน เหนื่อยลูกเจียนเราตัดไม้ติดกันอยู่ นั่นจริงมันจะยิงควันเคยได้ของกู ถ้าเคยอยากอีตายกันว่าต้องเอาก้อโหลดก็มาในปลาแล้วกูตอกให้ได้ ลำบากกูอย่าตายก็ดึก จัดเวทนา อันจึงน้องบ่าวนูแกก็น้องจีนมึงอ๋อ แบ่งเนาะพอรู้ว่ากูไม่ลูกปืนเนาะ อย่าป้าดันกวนมีดเนาะ กูจับไปตุ้งไปกว่าแน่นะ แขกน้องกงนะมาแต่น้อยมารู้ดู อันนี้จริง นี่ไปไหนไม่จับไปประกาศเก้า ประกาศเก้าเจ็ดไหวปนไปตีหม้อสักเดียว
ตีหม้อแต่เดียวจัด
โอ้นาย ใช่เล่นปนแล้วเพื่อนต้นน่ะอย่ามึงอีตีมันละ กูตีหม้อดูนั่นแหละมันน่ะเจอหม้อแล้ว ให้บ้านนุ่งก้าวกูจริง เราไปตีหม้อด้านนอกดู อัน พระไม่เหลืองตีหม้อมึงอันนั้นไม่ทำจริงมันต้องรู้จักเก็บตังค์พาลูกไปเที่ยวโลตัสไม่ไปในห้างงั้นกูกวางไม่โตไปรู้ป่าได้เลยกองของกูไม่กุน พอก้าวไปตึ้งได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังตุกตี
ที่วันนี้คุณโปรดทราบ ที่วันนี้คุณท่านโปรดทราบ ที่ติดตามมานะคะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเรามีเซอร์รับรองจะมาพิเศษนะคะไม่ติดต่อได้เลยนะคะในข้อท้ายค่ะ
รวยไร กวางไม่ใจโต ไปตีหม้อนู่นด้วยว่าด้วย พอเดินออกจากห้องเจ็ดตรงนั้นนะพอตีหม้อเจ็ดเดินออกจากห้องแจ้งโอเปอเรเตอร์ประกาศทันที
ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบ ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบท่านที่ตีหม้อครบ 3,000 บาทกรุณารับเอทที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ไปแล้วกูแต่เมตไม่อยู่แล้ว มันเล่นปน ไปประกาศเก้าสถานีโทรทัศน์วิทยุก้อนไปแล้วก้อนโลได้ กี่ตานีวันนี้ แหวบวันไปพระคะโอ้ดู ไอ้ร้อย สถานีวิทยุฌาปนสถานวัดนาปลือโอ้บินเจ้ารุ่งนึกว่าวิทยุ ลงอีไต โอ้ดู ที่ทำการผู้ใหญ่การ อันเด็กไรจะวิ่งอยู่นู้
ผมรู้ผู้ใหญ่การ
ลูกผู้ใหญ่ มานี่ก่อนลง มาที่พอลุงก่อนมา โอ้โห นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน หวัดดีลูก
ผู้ใหญ่มาดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยวผู้ใหญ่การพอเราเนี่ย
ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเราเมียน้อย
ลูกแม่น้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายนะกูว่า นี่มาใจนี่
มาเลยนั่ง
มาเลยนั่ง
เจอแล้ว
มากี่คน
มาตัวเดียวน้อง
มารถเลย
ที่เดินมากับรถเครื่อง
นี่เดินมาเพื่อกับรถเครื่อง
เดี๋ยวกูรุ่นมาได้
ก็บอกว่ารุ่นเลยบักเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินกับไร
กินน้ำแม่
ไม่ว่าแกงไร
แกงจุง
แกงอะไร
แกงจุง
ให้ไรจุง
แกงจุงอะไรดอกอ้อ ดอกเกลือ แกงจุงอะไรดอกเกลือ เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จับ
แกงเด็กดีเว้ย เรียนแกงลูกนะ
จับ
เรียนโรงเรียนเนาะ
เดินโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง อยู่จันน้อย
เดินจันได้ตุ้น
ไอ้ใจไม่อยู่จันบุญนะ
กวนหัว
เรียนกับก้อย
นี่เรียนกับพ่อดออึง
อึงน้อย
อึงดีเรียนกันเป็นพ่อดอน
ไอ้เรื่องก็
จันพ่อดอ
พ่อ
เด้อ พ่อดอนี่ดม
นั่น
เจอนะ
เรียนให้แกงลูกโตขึ้นหน่อยอยากเป็นอะไร
โตขึ้นหน่อยอยากเป็นผู้ใหญ่เหมือนพ่อ
ถ้าหน่วยได้เป็นผู้ใหญ่เหมือนพ่อหน่วยทำไรกับไอ้หมู่บ้านมั่ง
หน่วยได้ที่จานดาวเทียมให้ทุกบ้านเลย แต่ใจนางเอกถูกกำ
กูเหลือกันว่านั่น นโยบายแกนายเนี่ย เรียนให้แกงลูกนะ
จ้า
ตองก็เคยเป็นไม้
จอนตองนาย
ในตองให้ลุงกว้าง
จอไก่ จอไก่จอไก่ปลาโล จอควรจอขาว จอควายจอหน้า จอคนดึงดัง
ขึงขัง
ไม่รู้เห็นพ่อกับแม่ กำดึงดึงดึงดังดึงดัง
แหล่ๆที่อึด
เราคนดึงดังปอรังกันตะกวา มโนตะกะ ปอตาปะดิ ปอติงปีดังปอดังวิ่งนี้ ปอดังวิ่งนี้ปอดังวิ่งนี้
ใจเร่งน้อยๆ
จางไรอิน จอปอตอลำตี จอปอเตอบุกันดอผู้หญิงตรงมาดอดาดาหูนั้นอะไรวะ
ปิดเลยวัน เราจะได้สมปรัน
ดอปนาจมปันดอปดักบุงัน ดอนางบุญโตตาแป้ง
หน้าเขา
ดอผู้เจ้าดอผู้เจ้าเดินย่อง
ใครเห็นมั้ง
ไม่เห็นเหมือนนอนเนนไม่มอง จอจอตรงนี้มน
โตได้มาบุญเด่นแล้ว
พอพึ่งไม่กวน พอใบไม้จากลมพออะไรวะ มัวแล้วมันนั้น พอมาตาคม พอพึ่งกำลังพอกว่าตรงนั้นตรงนั้นดัง พอวันดาดัง มาดึกคักพอนักเกียร์ไหน อเรือใบ
เดี๋ยวน้อย
เดี๋ยวปัจจัยนี้
ไอ้แกปรีด ตุ่มน้อย
ทีนี้ก็ดักโลด
นี่แกปรีด เราเรือไป
รอเรือไปไม่ใช่รอเรือไปนะ รอเรือไป รอลิงไปดาว วอแหวนจำนำ
อ๋อ ใจ
ปลารอรถเลย จอรอโกจาดาไม่มีคน
เงียบเหงา
ไอ้เรื่องอะไรวะ เราผู้เฒ่าเดินน้องนอนเนี่ยราว
อย่าลบมาเตะเดิม
น้อยอีใจฟ้า เราดูราเข้ามาหนอง นองนั่งยองมาน้องกู้แยงบง
ตกใต้หลงบ้าบ้า หน่อยไรไม่รู้แหละ ดื้อไตนี่ลูกผู้ใหญ่การ
เจอ ดุงดุง
ใจ
เดี๋ยวพอหน่วยบ้านหน่วยไปเที่ยวกันเนาะ
พาน้อยไปเที่ยว
ตับ
เที่ยวเนาะ
พอเที่ยวไปเที่ยวดิ
เที่ยวนี่ก็
พอไปเที่ยวดิ
ดีน้อย
พอไปเที่ยวมาดอกดอกดอกดินั่น
อ๋อ เที่ยวตาดีกันน้อย
พอไปเที่ยวอันจะมีหน้าดิก็ไม่รู้
อ๋อ ไปรถรอ
พอไปรถที่รอ เดี๋ยวพอหน่วยแกขับรถที่รอลงไหนได้เลยเนาะ
ขับไปพื้นนี่
เดี๋ยวนี้แกตุกได้เรือไปได้
เรือปืนนี่
เรือหางเรา
แต่ที่รอได้ตุกเรือยาว
เรือที่รอกันดีๆว่าวันนี้พอเรือในร้านปืนไต
ตายหลงลงเลย
นี่แหละก็
เฮ้ ตัวเราใหญ่ใครเราอีได้เลยแม่
จะดีเอิด
กระบง
เดี๋ยวมือ
ลุงไม่ได้เราไปเดี๋ยวดิ น้องไปเดี๋ยวแต่เด้น้องไปปลาจะล่ามกันเนาะ จะล่ามมันตัวไหนเนื้อเป็นเกลือมันเลย
จะล่าม เนื้อเป็นเกลือกับมันมา
ไม่
เนื้อขี้กลาด
ไม่ดีก็
พอจะล่ามทำเพื่อ
ปวดว่าเดี๋ยวต้องกับเราก้าวเดี๋ยวมือเลย
ไปผ่อนตีวันนี้ ไปตามพ่อมาบอกว่าลุงธุระไปดูไป
เดี๋ยวลุงรอหน่อยดูตรงนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามพ่อมาไหนนะ
ครับ
ลุงรอหน่อยดูนี่นะนะไปไหนนะ
ครับ
นอนไปเดี๋ยวนะ
ครับ
นอนไปเดี๋ยวดิ
ไปจะตี ว่าไงได้ไป ไปตรงนี้เร็วเดี๋ยว
พอไปถึงเราเรียนป่าจริงแล้ว
ให้เรามาได้นะ
เดี๋ยวเราบอกว่าหนูไปเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปจะตั้ง โอกาสนี้ก็เชิญท่านผู้ใหญ่การมาพบปะกับพี่น้องเพราะท่านเป็นผู้นำเป็นนายบ้านตรงนี้ ก็เชิญเป็นเกียรติอย่างสูงกับท่านผู้ใหญ่การมาพบพี่น้อง โอ้ นี่ผู้ใหญ่ โยมันด้นต้มไม่เซ็ตอยู่ มันไม่ หวัดดีกับท่านผู้ใหญ่ มันไม่
ผม ไม่แต่มือนั่น
ก้อย
มือสวย แม่สามารถอุ่นเสียนะไอ้มานั่นนี่ มีปัญหาอะไรเสียนะมือหน้าและบุญอุ่น มันนี่ เสียจะเตือนว่าในบุญมันมา นี่
กินอะไรแกรก
น้ำมู
กินได้อยู่น้ำหมู
ลอย ลอยออกจากตัวมูเกี้ยวบุญมันนุ่มหลอดหยอง คนแบบ ติดตั้งปากนุ่มน้ำ เอาลิ้นกวากกวากกวากไอ้อมมาเต็มปากแล้วกลืนกลอก มันเค็มเค็ม หรือนุ่มจ้าตะอ้อปอก แยกออกมาในหลุม กังมาน้ำหมูก้าวกับนุ่มจ้าตะต้นนาดี แต่จัก ดังบลุด
แม่เอ้ยแม่ พ่อจะดูคนหน้าโรงหลากผ่านแล้ว
ตาละอย่าละตุ่มได้ก้อง ไอ้ละไปตุ้งปตาติก แล้วมัดปากไอ้แน่น มึงก็ติดในกัดตายเลยหนังจุ๊บ
ไฟฟ้าสถานีมาประกาศข่าว
ละ เนี่ยนะ
ก็เชิญกับท่านนี่ โทรทัศน์ว่าตีร้องขี้นกนั้น เชิญประกาศกับเจ้าของสถานี ปนจอไว้แล้ววะ
ทำเพื่อรู้แล้วนั่นนั่นเลย ที่นี่สถานีใต้ทีวีอีสาน
เอาจองเงินนะจองร่ำผู้โจ้
นี่สถานีโทรทัศน์อีออนบทออนเน็ต นั่นนี่ ขอเชิญให้ท่าน ติดตามรายการวาไรตี้ลูกทุ่ง ชุมทางเสียงทอง